การแข่งขันในภูมิภาคธุรกิจ และแนวนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมด้วย ว่าเอื้ออำนวยต่อโรงงานในประเทศของเราหรือเปล่า ก็เป็นการแข่งขันระหว่างกลุ่มทุนในบ้านของเราและกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในบ้านเรา ซึ่งการแข่งขันในส่วนนี้สูงมาก ตรงนี้ผลประโยชน์ก็จะตกสู่ผู้บริโภค แต่ถ้ามองกันลึกในระยะยาวกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามา ถ้าเขามีอำนาจและมีพลังด้านการแข่งขันสูงกว่าเรา ก็ต้องดูว่าสุดท้ายเขาจะขนเงินกลับประเทศของเขาหรือเปล่า สุดท้ายก็ปล่อยให้ปล่อยทิ้ง ทำให้เราประสบภาวะยากลำบากในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เราก็จะเห็นการย้ายฐานทางธุรกิจบริษัทที่มาลงทุนในประเทศของเรา แล้วก็ย้ายฐานไปลงทุนที่เวียดนามที่เห็นออกข่าวมาก็บ่อย สะท้อนถึง ตรงไหนที่มีต้นทุนต่ำ กลุ่มทุนก็จะย้ายไปตรงนั้น รวมถึงเหตุผลหรือปัจจัยทางการเมืองของประเทศด้วยว่า เอื้ออำนวยต่อการลงทุนของกลุ่มทุนธุรกิจหรือเปล่า ที่สะท้อนออกมาในรูปการเมืองการปกครองว่ามีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน ถ้าการเมืองไม่นิ่ง ก็ยากที่กลุ่มทุนเขาจะมาลงทุน เพราะเขาก็ต้องกังวลเกี่ยวกับนโยบายที่ออกมา ซึ่งเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาความเสี่ยงสูง เขาก็พร้อมที่จะย้ายกลุ่มทุนไปลงทุนในประเทศอื่นที่การเมืองเขานิ่งอยู่เสมอ ตกลงถ้าประเทศอยู่ในลักษณะบริโภคนิยมโดยการนำเข้าเสียเป็นส่วนส่วนมาก ซึ่งมีการส่งออกน้อยมากเราก็จะทำให้การเจริญเติบโตทางธุรกิจของเราประสบปัญหายากต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าไปดูในภูมิภาคเอเชียของเราก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาจะส่งเสริมให้ชุมชน ให้มีอุตสาหกรรมมีผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่น เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างกลุ่มทุนรายใหญ่ที่ผูกขาดกับกลุ่มทุนที่เป็นชาวบ้านที่รวมกลุ่มกัน ต่อรองทางด้านธุรกิจให้ ให้เกิดความสมดุลไม่ไม่มีใครเอาเปรียบใครได้มากจนเกินไป ตรงนี้เรากลับมามองดูวัฒนธรรมของเราในอดีต เราจะเห็นว่าในการจะกินขนมหรือทำอะไรต่างๆกินขนมต่างๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะทำให้ลูกหลานกิน เช่นขนมเบื้องข้าวลอดช่องหรือขนมอย่างอื่น ขนมตาลพวกนี้เขาก็จะไม่ไปซื้อขนมตามร้านค้า ก็คือเราจะกินก็เราก็ก็ผลิตกันเองภายในบ้านภายในครัวเรือน แต่ปัจจุบันวัฒนธรรมตรงนี้หายไปแล้วครับ เพราะว่าลูกหลานจะกินขนมก็จ่ายเงินให้ลูกหลานไปซื้อที่ร้านค้าอย่างเดียว
ถ้ามองตรงนี้ก็จะเห็นมีเหตุผลต่างๆนานาที่อ้างว่าทำไมไม่ทำให้ลูกหลานกินทำไมไม่นั่นเองทำไมต้องไปซื้อ ก็จะอ้างว่าไม่มีเวลาบ้างอะไรทำนองนี้ ซึ่งเวลาในครอบครัวในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ก็มีคนเราก็ไม่น่าจะทำงานทั้งเจ็ดวันโดยไม่มีเวลาพักผ่อนเลย สิ่งที่สิ่งที่ดีงามวัฒนธรรมความอบอุ่นในครอบครัวของเราหายไปเยอะ กลับมาเถอะวันวานแห่งความสุข